ไปลอกหน้ามาก่อน ลอกหน้า แล้วหลังจากนั้นหน้าเริ่มเสียมากกว่าเดิม แล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้อะไรก็ไปหาหมอ ปรากฏว่านั่นแหละ ก็ไม่ได้แก้ปัญหาเราได้จริง ปรากฏว่าหลังจากที่เพื่อนแนะนำแม่ทีมก็ <laughs> ตอนนี้ก็ ทำน้อยลงนะคะ ทีนี้เมื่อเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย แก้ปัญหาเราได้แล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นเราหน้าดีเลย ก็คือหน้าเหมือนกับแผนที่อ่ะ หน้าแบบ พังมาก เขาก็ ทักที่ตลาดว่าเธอไปทำอะไรมา หน้าถึงดีขึ้น หลังจากนั้นก็ กล้าที่จะเริ่มลงทุนแล้ว ปิดเลยขึ้นตำแหน่งสตาร์เลย และคิดในใจว่าโอ้เราปิดมาเนี่ย เราจะขายได้ไหมเนี่ย ปรากฏว่าภายในเดือนนั้นนะขายได้หมดเลย120,000กว่า มันอัศจรรย์มากๆเลย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าสินค้าถ้าแก้ปัญหาได้ทำกี่ปีเราก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าแก้ปัญหาลูกค้าไม่ได้ ไม่สามารถที่จะขายต่อไปได้ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เขาเลิกใช้ Lachule ไป ปรากฏว่ากลับมาค่ะทุกคน กลับมาใช้ กลับมา คือเหมือนกับว่าไปใช้อย่างอื่นไปลองใช้อย่างอื่นแล้วหน้าพัง แล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็นี่แหละ คือเราก็จะเก็บตกลูกค้าประเภทนี้ได้ด้วย แล้วก็เราก็ไลฟ์ไปด้วยอะไรไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรไปด้วย แล้วก็ให้เขาดูหน้าเราไปด้วยว่าถ้าหน้าสดอายุ 66 กว่าเนี่ย มันยังผิวหน้าดีขนาดนี้ แล้วก็คนที่เขาหน้าแย่กว่าเราเนี่ย เขาต้องดี กว่าเราแน่นอน เพราะฉะนั้นวัยเลข6เนี่ยเป็นวัยที่คอลลาเจนก็เสื่อม ผิวก็เริ่มแห้ง กระก็เริ่มมาปัญหาต่างๆมันเยอะ ลาชูเล่ยังแก้ไขปัญหาให้เราได้